พาคุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์มาดูกันที่เรื่องราวดีๆ ที่คนในชุมชนเขาแชร์เรื่องราวของพระรูปหนึ่ง เป็นพระนักคิดค้นสร้างสรรค์เขาบอกว่า ชอบพื้นฐานเนี่ยเป็นคนชอบปลูกผลไม้อยู่แล้วในวัด ทีนี้ก็เกิดไอเดียคุณผู้ชมอยากจะปลูกเมลอน แต่เมลอนที่ว่าเป็นเมลอนนอนเปลครับเรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากญาติโยม แห่มาจับจองอยากจะซื้อแต่เจ้าอาวาสวัดเกาะมะม่วงที่จังหวัดตรังเขาบอกว่าเขาไม่ขายนะครับอยากได้ก็ให้มาจับจองเขียนชื่อติดกันเอาเองให้ไปแบบฟรีๆคุณผู้ชมน่าจะอยากเห็นหน้าตาแล้วไปชมภาพกันก่อนครับ
ช่วงการอย่าเส้นกับช่วงการ
เนี่ยครับผลเมลอนสีทองลูกโตๆออกผลเต็มซุ้มโค้งแบบนี้คุณผู้ชมลองสังเกตที่ลูกดีๆเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับสิ่งที่ห่อลูกเมลอนเนี่ย
อย่าปลูกใกล้
มันเป็นถุงจากเครื่องสังฆภัณฑ์ที่ญาติโยมเขานำมาทำบุญทีนี้มีเยอะมากๆจะเอาไปใช้อะไรใช้ประโยชน์อะไรต่อเจ้าอาวาสวัดเกาะมะม่วงที่ตำบลควนอำเภอเมืองตรังท่านก็เลยนำมาห่อเมลอนแต่ว่ารูปทรงดันเหมือนเปลท่านก็เลยตั้งชื่อเมลอนของท่านว่าเมลอนนอนเปล หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือผูกไว้สองฝั่ง แล้วก็เอาผลเมลอนวางไว้ตรงกลางมันก็เลยเหมือนเมลอนนอนเปลท่านก็เลยใช้ชื่อว่าเมลอนนอนเปลเนี่ยนะครับท่านบอกว่าในวัดเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 22 ต้นด้วยกันตอนแรกๆก็ปลูกไว้ฉันเองเนี่ยแหละครับกับพระลูกวัดปรากฏว่าได้รับความสนใจจากญาติโยมนะครับเพราะว่าลูกมันใหญ่ ญาติโยมพอเข้ามาทำบุญก็บอกว่าโอ้โหอยากจะซื้อเหลือเกินไปรับประทานแต่เจ้าอาวาสบอกว่าไม่ขายหากอยากได้ก็มาเขียนชื่อจองเอาไว้เลยปรากฏว่าก็มีเนี่ยคุณผู้ชมกระดาษที่เห็นก็คือญาติโยมเขาก็มาเขียนชื่อไว้ตั้งแต่ลูกมันยังเล็กๆตอนนี้ลูกผล โตเต็มที่แล้วพร้อมจะได้รับประทานกันแล้วนะครับก็บอกว่าญาติโยมเนี่ยพอรับนำไปรับประทานแล้วก็ ใช้เงินปัจจัยตัวเองเนี่ยมาทำบุญให้กับวัดด้วยท่านบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีให้กันตั้งแต่หลักร้อยก็แล้วแต่ความศรัทธาของญาติโยมเลยนะครับ
แต่แล้วโยมมาเห็นมันสวยพระอาจารย์ลูกนี้ ให้หนูได้ไหมคนนี้ก็จองคนนี้ก็จอง <laughs> แต่แล้วก็นั่นแหละเอาเลยโยมไม่เป็นไรหรอกแต่ที่เจ้าวาดจองไว้ของขนาดปลูกเองนะ จองไว้เอง โยมยังขอแล้วก็ไม่เป็นไรเลยโยมให้โยมไปเลยนะตรงนั้นแหละ
ก็สบายใจครับ
ใช่เสร็จแล้วก็รอบต่อไปมีรถนี้หมดก็ปลูกแตงโมอีก แตงโมในกระถาง เสร็จแล้วก็ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเหลือเท่าไรงอแค่นั้น
ไม่ได้มีแค่เมลอนอย่างเดียวคุณผู้ชมนี่ในวัด ยังมีแตงโมลูกโตๆแบบนี้ท่านบอกว่าเดี๋ยวพอเมลอนหมดแล้วเนี่ยก็จะหันมาปลูกแตงโมเพิ่มเติมไปปลูกในกระถางด้วยนะครับเป็นแตงโมปลอดสารพิษ นอกเหนือจากนี้ภายในวัดเนี่ยครับพระลูกวัดเขายังร่วมกัน ปลูกดอกดาวเรือง 600 ต้น แล้วก็ยังมีต้นมะลิ 1,200 ต้น ญาติโยมที่เข้าไปในวัดเกาะมะม่วงที่จังหวัดตรังบอกว่าพอเข้าไปในวัดกลิ่นหอมตลบอบอวนไปหมด ญาติโยมต่างประทับใจนะครับ ที่ผ่านมาเจ้าอาวาสบอกว่ามีคนเข้ามาขอซื้อ ไม่ว่าจะเป็นดาวเรืองเองก็ตาม หรือว่าดอกมะลิเองก็ตามแต่ทางวัดก็ไม่ได้ขายให้เหมือนกัน แต่หากใครเนี่ยอยากจะ มาขอก็ให้ไปเลยนะครับ เพราะว่าญาติโยมส่วนใหญ่ก็จะนำไปทำพวงมาลัย หรือว่าไปใช้ในงานบุญเองก็ตาม สามารถเข้ามาตัดไปได้เลยตามสะดวก โดยทางวัดก็ไม่ได้คิดเงินเหมือนกัน แต่หากใครมีจิตศรัทธาอยากทำบุญทางเจ้าอาวาสก็ไม่ขัดศรัทธานะครับ สามารถบริจาคได้ตามกำลังของญาติโยมเลย นอกจากนี้ยังแนะนำด้วยหากวัดอื่นๆ สนใจอยากจะทำแบบนี้เนี่ยก็เพียงแค่ไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกในพื้นที่ในวัด นอกจากวัดจะได้ใช้ประโยชน์แล้ว ญาติโยมที่เข้ามาทำบุญก็จะได้ใช้ประโยชน์ด้วยเหมือนกันนะครับ
เป็นโมเดลน่าสนใจนะครับ การทำให้วัดเป็นพื้นที่ที่คนในชุมชนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ด้วย แต่กังวลเมล่อนนอนเปล เ
อืม
ครับ
พราะว่ามีแค่ 20 กว่าลูกเอง แล้วชาวบ้านในชุมชนเนี่ยมีกี่คน ถ้าทุกคนใจตรงกันอยากได้เนี่ยจะเกิดการแย่งกันเกิดขึ้นหรือไม่
ค่ะ
ต้องคุยกันดีๆ
อ่า
นะ แล้วตกลงกันดีๆ
ค่ะ
เช่น ใครมาไกวเปลครบ 7 วัน
คนนั้นได้ไป
ได้ไปเลยอะไรแบบนี้
แต่ว่าสงวนเอาไว้ให้พระกับเณรในวัดก่อนได้ไหมท่านจะได้ฉันเองนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดในจังหวัดอื่นๆแล้วก็จำกันได้ที่จังหวัดพะเยาก็จะมีพระเนี่ยค่ะท่านได้ปลูกผักเอาไว้ในวัดด้วยก็ใช้พื้นที่วัดเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะคะเพราะว่าช่วงหนึ่งที่เกิดสถานการณ์โควิด
ครับ ครับ
-19 เนี่ยค่ะญาติโยมไม่สามารถใส่บาตรได้ไม่สามารถไปทำบุญได้พื้นที่ในวัดที่ปลูกผักปลูกผลไม้ก็จะเกิดประโยชน์กับพระที่อยู่ในวัดนั่นเองนะคะ
ครับ